อุ่นไว้นี่
เออถ่ายแบบ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับออมลั่นทุ่งเช่นเคยนะครับ มาดูพี่ทองทำ
ผ่านผ่านผ่านแล้วมาดูครับ
เชฟกระทะเหล็ก
การทำครับ
วันนี้ว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ ดูกันนะครับ
ต้องยังไง
บอกก็ได้น้ำพริกกาว
น้ำพริกกา
เมื่อน้ำพริกไอ้นกขุนปูดนี่
<laughs> น้ำพริกนกกระปูด
ปูน้ำมันแต่โน้ตอนนู้นน่ะโน้ ยอด
รู้จักนกกดพูด
บอกว่าตอนเขาที่นกขุนปูด
อ่า ตอนนี้เขาก็ช่วยกันทำนะครับ
มึงไม่ได้ดูนกต่อแล้วนี่
ต้มน้ำ
กินครับสนุกสนานมากครับ
ข่าวนกนี่ได้มาได้ข้าวแล้วนะเนี่ยคือ ชนบท
จัดไปครับชุดใหญ่วันนี้ครับ
ได้นกมาก็มาทำน้ำพริกบ้างอะไรบ้างข้าว
พอพอพอเดี๋ยวใส่ไข่ไป
แต่การไปดีนะยิ่งกว่าลูกเสืออีก
เบอร์นี้มันแตก
ลูกเสือนี่ต้องเตรียมมาม่านะเพราะว่ามาแบบมาทาง
นี่กำลังต้มไข่นะครับ
ข้าวสาร
แตกแล้วมันแตกสองฟองออมันทำ
มาทำกินอย่างนี้
นี่ต้มไข่นี่
มันแดงมันยังไม่สุก
ถูแล้วกากมันแห้ง
เชฟกระทะเหล็กก็กำลัง
ปลา หลีกจับ
หาเครื่องปรุงนะครับ
ยากต้ม
ผมก็ไม่ค่อยพูดเยอะนะครับ
ชูรสที่หนึ่งครับชูรสที่หนึ่ง
ข้าวสาร
อายเขานิดนึงนะครับ
ใส่เยอะ อร่อยครับใส่เยอะ
ใส่หลายอร่อยหลาย
ผงนัวครับใส่น้อย
นี่นะครับ
อร่อยน้อย
<laughs> วันนี้ก็ทำคลิปขำๆฮาๆนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยนะครับ เพราะว่างานยุ่งนะครับ
นอนครับนอน
ติดงานนะครับ งานเยอะ วันว่างก็มาหาหนูครับ พรุ่งนี้ติดปันนานะครับ ใครสนใจไปจับปูอยู่ที่ทุ่งนาได้นะครับ พรุ่งนี้
พ่อได้ปั่น
ไปดอกขี้เกียจ
นะนอนอยู่บ้านดีกว่า
ก็อันนี้ใส่อะไรนี่ครับ พริกผงหรือเปล่าครับเนี่ย
ทำงานกันหนักๆแล้วมาเจออย่างเงี้ยก็จะผ่อนคลาย
เทใส่หมดเลยผมว่า
บ่สิใส่
พริกป่นมาห้าช้อนครับ
โอเคครับ
นี่แหละไปใส่หลายมันจะเผ็ดโพด
จัดไปครับ น้ำปลาครึ่งขวดนะครับ วันนี้
โอ้ย
ทางโซนนู้นก็กินมาม่านะครับ เต็มถ้วยเลยครับ
เริ่มเลยทางนู้นของเขาทางนู้นบอกเขาได้
เนี่ยนี่เขาเขาใช้ชีวิตชนบทกินมาม่าเซเว่นเว้ยโอ้ตายตัดบรรยากาศดิ
เดี๋ยวไปถ่ายหน้าเชฟก่อนนะครับ ถ่ายแต่หลัง
ก็เอ้ยไม่ได้ใส่น้ำปลาดิ
หน้าจะมืดๆหน่อยๆนะครับ หน้าเชฟ เพราะว่า
นั่นแหละให้เห็น
ไม่ใช่หรอก
มันไม่ค่อยสว่าง
สลัวสลัว
มันดำเขาดำ
<laughs> มันสลัวนิดนึง
ให้เห็นแต่ผมก็พอ
ขาวเดี๋ยวผม
<laughs>
ขาวเดี๋ยวผมก็ฟัน
ให้เห็นแค่ผมก็พอ เห็นแค่ผมเดี๋ยวกินใจเลย แพทย์แล้วนะกูว่า
บอกว่าเผ็ดมากนะครับเนี่ย
วางวางยาตัวเองเนี่ย
ใส่หลายช้อนเนาะ
พอดีพอดีพอดีแหละ
น้ำตาลนิดๆมะขามเปียกนิดๆอร่อยปัญญัง
ตอนนี้ก็ยกแก้วนะครับ ทางนู้นก็ดูโทรศัพท์
เว้ย บอกเลยเลยพักเป็นแพ็ค
นี่ครับ เรามาข้างแคมป์ตั้งแคมป์กันนะครับ
เราจะไปนอนตากเย็น
มะขามเปียกวันนี้ก็คือ
ปีนั้น ทั้งเต็นท์ทั้งเปหายหมดเลยเมา
พอดีเลย แบบนี้แหละ
นี่ก็ซด ทางนี้ก็ดูโทรศัพท์แล้วก็ซดนะครับ
ตอนไปนอนกับพวกเมากันมาเลยในไหล
เดี๋ยวจะพัดหนู เอาอะไรมาใส่วะ ผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องออมลั่นทุ่งนะครับเช่นเคยนะครับ
ไอ้สายโทรโทรก่อนเฮ้ยก็นี่ กูโทรแล้วพิกอะมาเดี๋ยวกูโทรเองก็ได้
แดกเหล้าทุกวันเลยเดิน
วันนี้ก็เป็นที่ผมนอนนะครับเนี่ย
ไม่ขาย
มันมืดนิดนึงนะครับ
แม่
แต่ว่าเมีย
นี่หลอดไฟ
เขาเห็น
รถ
ไม่ช่วง
ก็ไม่ได้กินด้วยนะกูไม่อยากโชว์หรอก
ทุกคันเลยนะครับนี่บรรยากาศ
ยังไปนอนตากเย็น
นี่ครับ
ต้องโชว์แบบเขาได้กินด้วยนะให้รู้รสชาติไปเลยนะ
พระจันทร์ดวงใหญ่มากนะครับ
เยอะ
วิวสวยนะครับ
คนจะประมาณ
ที่บุรีรัมย์นะครับนี่ครับ
เกือบสิบห้าคน
โคกเขานะครับ
แยกวงกันกินอ่ะ เมาแล้วจะมีเรื่องกัน
โอ้ยโทรให้ดีเออให้ดีมาวะ เอานวมมาดิแขนไปก็รถนี่นี่นวมมามาอยู่ในนวม นี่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 โทรพามานี่นวม
<laughs> ชกกันนะนี่เมื่อวานนี่
เฮ้ยเนี่ยฝาปิดเลยวะ
แล้วทำไมน้ำมันล้นออกมาอย่างนั้น
เอาอะไรสปิดเลยวะ
ใส่ไข่เนาะมันมันร้อนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับออมลั่นทุ่งนะครับวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ไอ้สายเอาหมอมา
โคกชาม
หมอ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 
โคกไหม